ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันแต่เช้าๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหนังสือบังเอิญนะครับหนังสือบังเอิญ ก็ลงไปแล้วทั้งหมดหกเล่มนะครับ ใครที่รอหนังสือเล่มไหนก็เข้าไปติดตามรับชมได้ที่หน้าช่อง จิ้มไปที่คำวิดีโอว่าวิดีโอนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์มาให้ท่านนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ดูวิดีโอไหนบ้างนะครับ ถ้าใครไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ต้องเข้าไปหน้าวิดีโอนะครับ หน้าช่องไปกดคำว่าวิดีโอนะครับ ถึงจะขึ้นทั้งหมดเนาะ ก็ควรจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแนวทาง หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาที่หน้านี้กันเลยนะครับ หน้านี้ก็เด่นที่เจ็ดกับสามนะครับเจ็ดกับสาม มาดูของงวดที่แล้วนะ เข้าไปที่เจ็ดนะครับแปดเจ็ดเนาะ งวดที่แล้วให้ไปที่ เจ็ดกับสามนะครับก็เข้าไปที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ เข้าตัวกลับ ก็ตามต่อนะครับวันนี้เนาะก็ให้ที่เจ็ดกับสามอีกนะครับเจ็ดกับสามก็จะมี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปด สามหนึ่งสามสี่สามห้าสามแปดครับ มาดูที่หน้านี้นะครับที่หน้านี้เนาะ มาดูเพชรศรีวิชัยนะครับเพชรศรีวิชัย งวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่เจ็ดแอดเล็งไว้บนนะครับมาล่างเนาะ แปดเก้าแปดข้างล่าง แปดเจ็ดนะครับ ก็เข้าไปที่เจ็ดเนาะ สำหรับเพชรศรีวิชัยนะครับ มาดูเลขห้าดาวนะครับใครจะแคปไว้นะครับให้แคปไว้ แคปไว้นะครับแคปไว้ หน้าปกนะครับใครยังไม่ได้แคปนะครับใครยังไม่ได้แคป ตรงหน้านี้เนาะหน้าปก หน้าปกใครยังไม่ได้แคปนะครับ แคปไว้นะครับ เอาไปกันต่อเนาะ มันที่เลขห้าดาวนะครับเลขห้าดาว วันนี้ให้ หนึ่งสามเจ็ดนะหนึ่งสามเจ็ดงวดที่ แล้วเข้าไปเต็มๆนะ เลขห้าดาวเนาะ ที่แล้วเข้าไปเต็มๆแล้วเลขห้าดาว เพชรศรีวิชัยนะหนึ่งสามหกเจ็ด ดึงเด่นมาที่หกกับเจ็ดนะเน้นที่เจ็ด เด่นบนนะแต่ว่างวดที่แล้วไปล่างเนาะก็หลุดนะครับหลุด มาที่เลขห้าดาวนะ เด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัวนะกลับมาเข้าอีกนะ เข้าที่แปดเนาะที่แปด วันนี้นะครับห้าดาวให้ หนึ่ง สามเจ็ดนะครับหนึ่งสามเจ็ด จอใจลุงหวังนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่เจ็ดแปดเนาะ เข้าคู่เงินเจ็ดแปดนะครับ แปดเก้าแปดข้างล่างแปดเจ็ดนะครับ วันนี้ให้เจ็ดกับหกนะเจ็ดกับหกเนาะเจาะใจลุงหวังนะ ใครที่ตามอยู่ก็มารับไปนะมารับไป เราไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ มาที่ทีเด็ด น้องแชมป์นะ สี่ตัวมาหนึ่งตัวนะทีเด็ดบนเนาะ เอ็ดวางไปที่บนนะเอ็ดวางไปที่บน มาทีแล้วก็มาเต็มๆนะใครได้ดูคลิปก็ยินดีด้วยนะ บนสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะเข้าทุกงวดเนาะ ก็ วันที่แล้วเจ็ดสี่สามแปดนะเจ็ดสี่สามแปด ก็เข้าไปที่แปดนะ วันนี้ก็เจ็ดสามแปดสี่นะตัวเดิมเนาะ ได้ตัวเดิมนะวันนี้ จานนิวัฒน์ผู้หลวงนะครับหลังจากหลุดไปงวดหนึ่งนะครับก็กลับมาเข้าดีเหมือนเดิมเนาะกลับมาเข้าดีเหมือนเดิมนะ วันนี้ให้สองเจ็ดแปดเก้านะครับดึงเด่นมาที่สองกับเก้านะครับเด่นบนนะครับ เน้นไปที่เก้านะครับเน้นที่สองตัวเนาะ สองตัวสองกับเก้าน่าจะมาตัวหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วชนกันที่แปดนะครับชนกันที่แปด ชนอันนี้แปดกับเจ็ดนะครับจานพูนพินหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะมาที่แปดกับเก้าเนาะมาที่แปดกับเก้านะ อาจารย์พูนพินนะ ส่วนล่างนะวันนี้สามแปดสี่เจ็ดนะสามแปดสี่เจ็ดของอาจารย์พูนพินนะ บนก็สามสี่ห้าหกนะชนที่สามกับสี่นะวันนี้ วันที่แล้วชนแปดกับเก้านะ วันนี้ชน ที่สามกับสี่นะชนที่สามกับสี่เนาะชนของน้องแชมป์นะ วันที่แล้วชนเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดมาทั้งเจ็ดมาทั้งแปดเนาะ วันนี้ชนที่สามกับสี่นะชนแล้วชอบมาเนาะ เลขชนแล้วชอบมานะ ต่อไปตามกันต่อนะตามกันต่อเนาะวันนี้นะ มาดูอาจารย์โคราชครับอาจารย์โคราชเนาะ มาดูวันที่แล้วเนาะ อาจารย์ก็เข้าไปที่เจ็ดกับแปดนะมาทั้งล่างทั้งบนเนาะวันนี้ให้เจ็ดกับสามนะเจ็ดกับสาม เจ็ดกับสามนะ เก่งบางกอกนะหกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ดนะวันนี้วันที่แล้วสี่กับเก้านะมาเก้าแปดเต็มๆนะ สำหรับเก่งบางกอก เข้าไปที่ เก้าแปดตรงๆนะจานเก่งบางกอกเนาะ ใครที่รออยู่ก็มารับไปนะใครที่ตามอยู่ใครที่รออยู่นะ ใครที่รออยู่ก็มารับไปนะ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ มาที่หน้านี้นะอาจารย์พลอยไหมเนาะ อาจารย์พลอยไหมนะ ดูของอาจารย์พลอยไหมวันที่แล้วกลับมาเดินต่อนะสี่ตัวมาหนึ่งตัวเนาะ มาที่แปดครับ เข้ามาที่แปด ก็เข้าไปที่แปดนะหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะมาที่แปดเนาะ วันนี้หนึ่งสามเจ็ดแปดนะ เปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะ ตามต่อนั้นเด่นบนอย่างเดียวนะอาจารย์พ่อใหม่เนาะ ไปต่อนะอาจารย์นิวัฒน์แว่นนะนิวัฒน์แว่น ก็งวดที่แล้วก็เข้าไปตัวกลับนะแปดเก้าเก้าแปด เด่นบนนะสามกับเจ็ดเนาะสามกับเจ็ด เด่นล่างหนึ่งกับสี่นะหนึ่งกับสี่ เผื่อใครจะแคปนะใครจะแคปเจอ อาจารย์นิวัฒน์แว่นนะ ก็สองตัวแกเข้าบ่อยนะ หรือว่าเข้าบ่อยอาจารย์ท่านหนึ่งนะ ดูคนสุราษฎร์ สมศรีสุราษฎร์นะครับงวดที่แล้วเข้าแปดนะให้ชี้ขาดยอดที่แปดเนาะ อาจารย์สมศรีนะ capture ไว้นะ เข้าแปดเก้าแปดเนาะ แปดเก้าแปดล่างแปดเจ็ดนะ มาที่แปดเนาะอาจารย์สมศรีสุราษฎร์นะ ก็ตามต่อนะวันนี้เนาะ ตามต่อวันนี้ให้เด่นที่เก้านะแปดกับเก้าเนาะ อาจารย์สมศรีสุราษฎร์นะ ก็ใครรอหน้าไหนอยู่ก็แคปไปนะแคปไป มาที่หน้านี้นะ หนุ่มบางนารานะหนุ่มบางนารา มาดูงวดที่แล้วหนุ่มบางนารา เข้าสวยๆเลยนะครับหนุ่มบางนาราเนาะเข้าที่เก้าแปดครับ เก้าแปดตรงเลย แปดเก้าแปด ล่างแปดเจ็ดนะครับ ก็สวยๆเลยครับเข้ามาที่เก้าเนาะหนุ่มบางนารานะ มาที่แปดกับ เก้านะ แปดกับเก้า ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ มาดูวันนี้นะ เอา capture ไว้นะ capture ไว้วันนี้ให้สี่ห้าแปดเก้านะสี่ห้าแปดเก้า ดึงเด่นมาที่แปดกับเก้านะดึงเด่นมาที่แปดกับเก้า มาดูอาจารย์แก้วเพชรนะ อาจารย์แก้วเพชรเนาะแคปก่อนนะ capture ก่อน อาจารย์แก้วเพชรนะบนก็ได้ล่างก็ดีนะมาที่แปดเนาะ เข้าแปดกับเจ็ดนะบน แปดเก้าแปดครับข้างล่างแปดเจ็ดนะ ก็ชุดสองตัวเข้าไปที่แปดเจ็ดนะแปดเจ็ด ก็ตามต่อวันนี้เนาะ ห้าหนึ่งแปดสี่นะดึงเด่นมาที่ห้ากับแปดนะห้ากับแปด มาดูอาจารย์ชาลิตินะอาจารย์ชาลิติ ศูนย์สามแปดนะ ก็เข้าไปที่แปดนะไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยงวดนี้หนึ่งสี่ห้านะหนึ่งสี่ห้า ก็ capture แล้วก็ไปต่อนะ capture แล้วก็ไปต่อเนาะ มาดูที่หน้านี้ครับที่เด็ดของเราอยู่หน้านี้เนาะ งวดที่แล้วก็เข้านะแอดให้เอาเลขยิ้มแฉ่งเนาะ ยิงใส่หนุ่มบางนารากับเพชรศรีวิชัยนะงวดที่แล้วก็เข้าเนาะ นี่นะงวดที่แล้วก็เข้าแปดเก้าเข้าแปดนะ พอใครได้ก็ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยสิงห์เข้านองนาก็เข้า วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเด่นบน ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าเจ็ดนะ ส่วนเจ็ดนะเจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะ ส่วนเก้านะเก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะ เก้าเจ็ด ประมาณนี้นะประมาณนี้เนาะ ยังไม่ได้เขียนลงให้นะ เอาไปยิงใส่เลยนะ ยิงใส่ก็จะได้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เห็นว่าห้าเจ็ดเก้านี่จะน่าจะอยู่หลักหน่วยนะหลักหน่วยเนาะ แอดไปเทียบกับหลักหน่วยของ เงินล้านนะของ อาจารย์ท่านนั้นนะได้ห้าเจ็ดแปดเนาะหลักหน่วย ก็หมอ สรุปหมอหนุ่มนะ สรุปหมอหนุ่ม มาดูที่เลข ปู่มหาธาตุนะปู่มหาธาตุเด่นบนแม่นๆนะเด่นบนก็แคปไว้นะ งวดที่แล้วก็เข้าที่แปดนะเข้าไปที่แปด งวดนี้หนึ่งสามสี่เจ็ดนะเด่นบน เด่นล่างศูนย์หนึ่งหกแปดนะศูนย์หนึ่งหกแปด ก็เด่นบนสามกับสี่ครับเด่นล่างหนึ่งกับหกนะครับ ก็หน้าปกหลังนะหน้าปกหลัง อาจารย์สำราญนิบงนะ สำราญนิบง เจ็ดหกสามแปดนะเจ็ดหกสามแปด ก็งวดที่แล้วก็เข้านะงวดที่แล้วเข้าไหม เข้าไปที่ล่างนะแปดเจ็ดเนาะสำหรับนิบงนะ ก็งวดที่แล้วนะเอาแคปไว้ ชุดนี้ก็เข้าไป แต่ว่าเป็นเด่นบนนะ เด่นบนชุดนี้ก็เข้านะอันนี้เข้าเด่นล่าง ก็ตามต่อวันนี้นะตามต่อ สำหรับชุดนี้นะ ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ส่วน เอฟ ซี เก่าก็ฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะ ท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องก็กดมาปุ่มสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะที่หน้าช่องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ